การตอกตะปูที่ไม้ไผ่โดยที่ไม้ไผ่ไม่แตกนะครับเราจะมาใช้ตะปูเป็นตัวนำและวิธีที่หนึ่งใช้ตะปูเป็นตัวนำกันเลยครับ เราทำแบบนี้กันเลยครับ โดยผมจะทำสามจุดนะครับ เราทำแบบนี้แล้วนะครับไม้ไผ่จะไม่แตกแน่นอนเวลาเราตอกตะปูลงไปนะครับ ตัวที่หนึ่งเราจะตอกตะปูลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ ไม้ไผ่ไม่แตกแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเราดูตัวที่สองกันเลยครับ จะเป็นตะปูตัวเล็กหน่อยนะครับ ตอกง่ายเลยครับ เพราะว่าเรามาร์กจุดไว้แล้วครับ เห็นไหมครับไม้ไผ่ไม่แตกแน่นอนครับและตัวที่สามเราจะใช้เป็นตะปูหมวกครับตัวจะใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับและขนาดจะใหญ่เพิ่มขึ้น ต่อลงไปเลยครับ เห็นไหมครับไม้ไผ่ไม่แตกเลยครับและวิธีที่สองทำแบบนี้และใช้สิ่งนี้กันเลยครับ และวิธีที่สองนะครับเราจะมาใช้เลื่อยตัดเหล็กในการมาร์กจุดเวลาต่อตะปูลงไปนะครับเลื่อยตัดเหล็กจะช่วยได้ครับ ผมจะทำสามจุดเหมือนกันนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วนี่เป็นจุดที่สามนะครับและตะปูตัวที่หนึ่งนะครับผมจะมาใช้ตะปูขนาดสี่นิ้วในการตอกไปที่ไม้ไผ่เรามาร์กไว้แล้วครับเดี๋ยวดูนะครับว่าตะปูจะตอกไม้ไผ่แตกหรือเปล่านะครับ เป็นตะปูสี่นิ้วเดี๋ยวดูกันครับ เห็นไหมครับ ไม้ไผ่ไม่แตกแสดงว่าวิธีนี้นะครับใช้ได้ดีแน่นอนเดี๋ยวดูด้านล่างครับ เห็นไหมครับตะปูโผล่มาตรงนี้เลยครับและไม้ไผ่ไม่แตกด้วยครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตะปูตัวเล็กหน่อยนะครับโดยเราจะใช้ตะปูขนาดนิ้วครึ่งนะครับ เห็นไหมครับไม้ไผ่ก็ไม่แตกครับและตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตะปูขนาดหนึ่งนิ้วตัวเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับไม้ไผ่ก็ไม่แตกนะครับแสดงว่าทั้งสองวิธีในการมาร์กจุดไม้ไผ่นะครับก่อนที่เราจะตอกตะปูลงไปนะครับใช้ได้ดีแน่นอนครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการตอกตะปูโดยการมาร์กจุดก่อนนะครับไม้ไผ่ไม่แตกแน่นอนครับ